ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาเพิ่มข้อมูลเข้าไปที่ตาราง student นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะครับให้ import โมดูลที่ชื่อว่า pymysql นะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง try นะครับ เพื่อเช็คคำสั่งที่คาดว่าจะเกิดข้อผิดพลาดนะครับ ระหว่างที่เราเพิ่มข้อมูลเข้าไปในตารางที่ชื่อว่า student นะครับ จากนั้นนะครับสร้างตัวแปรที่ชื่อว่า con เท่ากับ pymysql นะครับ .connect นะครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นการกำหนดการเชื่อมต่อไปยังฐานข้อมูลนะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง host นะครับ เราจะใช้งานเป็น localhost นะครับ ตามด้วย user นะครับ คือ root นะครับ ตามด้วย password นะครับ ถ้าไม่มีเราไม่ต้องใส่นะครับ ตามด้วย db นะครับ ชื่อฐานข้อมูลนะครับ ผมจะก๊อปจากตรงนี้เลยนะครับ ฐานข้อมูลชื่อว่า register นะครับ แล้วก็เอามาวางที่ VS Code เลยนะครับปึ๊บจากนั้นนะครับเราใช้คำสั่ง cs เท่ากับ con.cursor นะครับในส่วนของคำสั่ง cursor นะครับ จะเป็นการเข้าไปจัดการฐานข้อมูลนะครับ หรือ table ที่เราจะทำการเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลนะครับ จากนั้นนะครับใช้คำสั่ง cs.except วงเล็บเปิดปิดนะครับ ใส่ double quote 3 คู่นะครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับเนี่ยครับ เราจะเขียนคำสั่ง mysql ภายใน double quote นี้นะครับ ให้เรานะครับใช้คำสั่ง insert into นะครับ เข้าไปที่ตาราง student นะครับ เพื่อลดความผิดพลาดนะครับ ผมจะมาก๊อปชื่อตารางจาก database ที่เราสร้างเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ จากนั้นเปิดวงเล็บนะครับ ให้ระบุ field นะครับ ที่เราจะเพิ่มลงไปใน table ที่ชื่อว่า database ที่ชื่อว่า student นะครับ ก็มาก๊อปตรงนี้ได้เลยนะครับ เราจะก๊อปไปทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ จะได้แบบนี้เราก็แค่ใส่คอมมา ครับ เราจะใช้คอมมาในกั้นไว้นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง value นะครับ เปิดวงเล็บแล้วก็ปิดวงเล็บนะครับ ช่องที่1นะครับ student ID นะครับ ก็คือรหัสนักเรียนนะครับ 01 นะครับ comma double quote แล้วก็ใส่ชื่อนักเรียนเข้าไปเลยนะครับ ชื่อนักเรียน ที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ จะใส่เป็น นายนะครับ นายการนะครับ ต่อไปคือนามสกุลนะครับ คอมมากั้นแล้วก็ double quote นะครับ ตามด้วยนามสกุลนะครับ เรียนเก่งนะครับ คิวต่อมาก็คืออีเมลนะครับ ตรงนี้อีเมล @gmail.com คิวต่อมาครับ คอมมากั้น double quote นะครับ ก็คือเบอร์โทรนะครับ นี่ผมสุ่มขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการเพิ่ม ข้อมูล นักเรียนคนที่2เข้าไปครับ ใส่คอมมากั้นนะครับ ผมจะ enter ลงมานะครับ แล้วก็กดแท็บเข้ามานะครับ เปิดปิดวงเล็บนะครับ แล้วใส่ รหัสได้เลยนะครับ รหัสนักเรียนก็คือ 10002 นะครับ เพิ่มทัดนี้ลงมาอีกนะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ คอมมาตามด้วยชื่อนักเรียนนะครับ นางสาว พรพิมล ขยันเรียนนะครับ ตามด้วยอีเมล เบอร์โทรนะครับ ต่อไป ในที่นี้ผมจะใส่ข้อมูลนักเรียนแค่ 2 คนนะครับ เช็ควงเล็บด้วยนะครับ เปิดแล้วก็ต้องปิดนะครับ ใส่วงเล็บให้เรียบร้อยนะครับ ผมจะใส่ข้อมูลนักเรียนแค่ 2 คนนะครับ จากนั้นผมจะมาเช็คนะครับว่าโปรแกรมเราเนี่ยสามารถติดต่อฐานข้อมูลได้หรือไม่นะครับ เราจะใช้คำสั่ง except นะครับ py mysql dot นะครับ แล้วก็ open ตรงนี้นะครับ print ไม่สามารถติดต่อฐานข้อมูลได้นะครับ เช็คอีกนะครับว่าคำสั่ง SQL เราเนี่ยถูกหรือผิดนะครับ เราเขียนถูกไหมนะครับ py dot โปรแกรม print คำสั่งคุณเขียนคำสั่ง SQL ผิดพลาดนะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง con rollback นะครับ con rollback else ถ้าเพิ่มฐานข้อมูลได้นะครับ จะใช้คำสั่ง con commit นะครับ เพื่อยืนยันการเพิ่มข้อมูลไปยังตาราง student นะครับ จากนั้น print บันทึกข้อมูลเรียบร้อยบรรทัดต่อไปนะครับ เราจะปิดการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ โดยการใช้คำสั่ง con close แล้วก็ยกเลิกนะครับ ขอเข้าไปจัดการฐานข้อมูลนะครับ เราจะใช้คำสั่ง cs โค้ดนะครับ จากนั้นให้เราเซฟโปรแกรมนะครับ แล้วก็กด run โปรแกรมนะครับ เพื่อเพิ่มฐานข้อมูลนะครับ เพื่อเพิ่มข้อมูลมายังฐานข้อมูลของเรานะครับ ตอนนี้ Student เรายังไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับ เช็คตัว XAMPP ด้วยนะครับ ว่าเรามีการสตาร์ทหรือไม่นะครับ พอครบทุกอย่างแล้วนะครับ ให้กด run ได้เลยนะครับ บันทึกข้อมูลเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตาราง Student ของเรานะครับ กด refresh 1ครั้งนะครับ เนี่ยครับมาแล้วครับ เราสามารถเพิ่มข้อมูลสมาชิกได้มากมายเลยนะครับ ถ้าเราเขียนคำสั่งในรูปแบบนี้นะครับ มันจะลดเวลาในการเพิ่มข้อมูลนะครับ รันโปรแกรมครั้งเดียวสามารถเพิ่มได้เป็น100นะครับ เป็น 10 นะครับ ใช้วิธีนี้ก็สะดวกดีนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ